เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินเที่ยวที่ตลาดโรงเกลืออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ เป็นตลาดการค้าชายแดนภาคตะวันออกที่มีขนาดใหญ่มากค่ะ สินค้าที่นี่นะคะมีให้เลือกหลากหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ มีทั้งมือหนึ่งมือสอง ขายปลีกขายส่งนะคะ มีราคาถูกค่ะ ตลาดโรงเกลือที่ตุ๊กไปมาล่าสุดค่ะ เขาเปิดขายทุกวันค่ะ ร้านที่ไปซื้อของนะคะ สอบถามนะคะ เขาเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณ หนึ่งทุ่มค่ะ ตุ๊กมาเดินที่นี่วันอาทิตย์ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆค่ะ อย่างนี้ใบเท่าไหร่อะคะ ร้อยหนึ่งอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลดได้ค่ะ
กางเกงขายตัวเท่าไหร่อะคะ
งานละสามตัวร้อย
สามตัวร้อย
จ้ะ
อืม
มัดสองร้อย
มันสองร้อยกี่ตัวคะ
สิบตัว เลือกขาย
สิบตัวสองร้อยตกตัวยี่สิบ
จ้า
อืม
นั่งมัดมัด ขายส่ง ยี่สิบ
อ๋อ ค่ะ มีหลายแบบเนาะ ขอบคุณค่ะ กางเกงยีนตัวนี้สวยค่ะ ตัวละสองร้อยบาทค่ะ ร้านนี้ขายกางเกงยีนและกระโปรงยีนแบบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆที่มาที่นี่นะคะแล้วไม่อยากเดินไกลๆ ที่นี่เขามีรถกอล์ฟให้เช่าขับกันค่ะ
ขายอะไร
ขนมครก
ขนมครก
อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ยใบเท่าไหร่อะคะ อ๋อร้อยสามสิบ
โซนนี้ก็จะขายเป็นรองเท้าแล้วก็เข็มขัดค่ะ
อืมแบบ
ที่นี่นะคะตลาดโรงเกลือมีของขายเยอะค่ะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากค่ะ
ผ้าเช็ดตัวแพ็คเท่าไหร่อะคะ แพ็คอย่างเงี้ย
แพ็คหกอ่ะแพ็คหกหกผืน
ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง ร้อยเดียวครับ
แล้วอย่างใหญ่อะคะ
ใหญ่สองร้อยยี่สิบ
อย่างใหญ่สองร้อยยี่สิบสามผืน
ตุ๊กซื้อเป็นกางเกงขาสั้นลายไทยค่ะ คะสีคะแบบได้ค่ะ หกตัว สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
รองเท้า
อ๋อ นี่รองเท้าเด็ก
นี่พม่า
ที่ร้านเขาขายคู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ